สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งครับมาดูตัวอย่างเกี่ยวกับการแทรกสอดกันบ้างครับ เอ่อบอกว่า เอส หนึ่ง และ เอส สอง เป็นแหล่งกำเนิดคลื่น อาร์ พัน แหล่งกำเนิดคลื่น อาร์ พัน ก็คือแหล่งกำเนิดที่ให้คลื่นที่มีความถี่เท่ากันนั่นแหละนะครับ มีเฟสตรงกันให้คลื่นด้วยความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ อยู่ห่างกัน สี่สิบ เซนติเมตรจุด A และจุด B ดังภาพนะครับเป็นตำแหน่งปฏิบัติจุด A และจุด B นี่เป็นตำแหน่งปฏิบัติระหว่าง A และ B เนี่ยมีตำแหน่งปฏิบัติอยู่เจ็ดตำแหน่ง จงหาอัตราเร็วของคลื่นนะครับ เพราะเช่นเดิมนะครับหยุดคลิปไว้ตรงนี้แล้วก็ไปลองทำด้วยตนเองก่อนที่จะเปิดคลิปดูต่อนะครับ โอเคหลังจากทำเสร็จแล้วมาดูครับว่า step แรกคือต้องทำความเข้าใจโจทย์ก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรมาเขาถามอะไร เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดคลื่น อาร์ พัน เฟสตรงกัน ตอนอื่นพออ่านโจทย์เสร็จปุ๊บเราก็รู้ว่านี่คือปรากฏการณ์การแทรกสอด การแทรกสอดเรามีความรู้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันต้องผุดหูขึ้นมาในหัว นะครับเขาบอกว่าคลื่นความถี่ ยี่สิบ อันนี้คือบอก F มา ความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ อยู่ห่างกันอันนี้บอกอะไรครับอยู่ห่างกัน สี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยก็คือบอก d dog ถ้าเกิดเราใช้ สูตรสมการที่อยู่ในหัวเราคืออะไรนะ ในหัวเราคือ d sin theta ใช่ไหม เท่ากับ n lambda ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ d dog นั่นแหละหรือ ไอ้ d ไอ้บอกกันตัวนี้ก็คือถ้าเป็นสูตรที่ในหัวเราคือ เอส หนึ่ง ไปที่จุด A เอส หนึ่ง พี ไปที่จุด P คือจุดที่เขาเป็นสังเกตนะ ถ้าระยะห่างตัวนี้เท่ากับ n lambda นั่นเองอันนี้คือความรู้ที่เรามี ที่เราต้องมีในหัวนะครับไม่งั้นจอดตั้งแต่แรกนะครับ โดยที่จากจุด A และจุด B เนี่ยเป็นตำแหน่งปฏิบัติที่อยู่ห่างกันที่อยู่ห่างอยู่ระหว่าง A และ B นะปฏิบัติเนี่ยนะครับมีตำแหน่งปฏิบัติอยู่เจ็ดตำแหน่งเขาบอกอะไรครับเขาบอก n ปฏิบัติเจ็ดตำแหน่ง ก็ เจ็ดตำแหน่งก็ไอตัว จุด เอส หนึ่ง อันนี้จุด เอส สอง ใช่ไหมความรู้ที่เรามีใช่ไหม ไอตัวนี้ อันนี้ S จุด P ใช่ไหมอันนี้ เอส หนึ่ง พี อันนี้ เอส สอง พี ใช่ไหม จากจุดเนี้ยกึ่งกลางเนี่ยเขาบอกมาตรงเนี้ย รวมกับมาตรงเนี้ย เจ็ดตำแหน่งเจ็ดตำแหน่งก็เป็นสาม สาม หนึ่งถูกไหม สาม สาม หนึ่งก็หมายความว่าไงหมายความว่า n เนี่ยจุด จุดปฏิบัติของมันก็จะไปอย่างนี้ไงเข้าใจป่ะเนี่ย จุดปฏิบัติเขาก็จะไล่อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็คือ n เท่ากับศูนย์ไงไอ้ x เนี่ย n ศูนย์อันนี้ n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม แสดงว่าเขาบอกอะไรบอก n เท่ากับสามมันถึงจะมีเจ็ดจุดเพราะไปทางบวกสามจุดมาทางลบสามจุดถูกไหมแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งจุดก็เป็นเจ็ดจุดเพราะเขาบอก n ครับประโยคนี้ เขาบอกเจ็ดจุดนี่เขาก็บอกค่า n พยายามจะบอกค่า n ว่างั้นเถอะ จงหาอัตราเร็วของคลื่นคือหา v ครับ พอหา v ปั๊บเราก็ผุดในหัวเลยครับว่า v เท่ากับ f lambda ถูกไหม f lambda f เนี่ยเขาบอกมาแล้ว ยี่สิบ นั่นก็หมายความว่าเราต้องไปหา lambda มา เพราะฉะนั้นจากความรู้เรื่องแทรกสอดเนี่ย อันนี้เขาบอกระยะ เราต้องเลือกเอาสูตรนี้มาใช้นะครับ ก็คือจาก เอส หนึ่ง พี จาก เอส หนึ่ง เอ เอส หนึ่ง บี ก็แล้วแต่ ลบ เอส หนึ่ง ลบ เอส สอง เอ่อ เอส หนึ่ง สอง บี ก็แล้วแต่ระยะห่างมันนะครับ ก็เท่ากับอะไรอ่ะ เท่ากับ n lambda นะครับ คราวนี้ S อ๋อ ถ้าเอาเอาตามรูปแล้วกัน อาจารย์เปลี่ยนเป็นจุด A แล้วกันนะ เป็นจุด A นะครับ เนี่ยเขาวาดรูป A S หนึ่ง A ไปถึง S สอง A S หนึ่ง A คืออะไร สามสิบ เซนเซนติเมตรนะครับ S สอง A เขาไม่ได้บอกแต่บอกฝั่งนี้มา สี่สิบ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความรู้เรื่องพีทาโกรัสนะครับ ก็คือแกนนี้ก็จะเป็น square root สามสิบ ยกกำลังสองบวก สี่สิบ ยกกำลังสองถูกไหม ก็จะเป็นเท่าไหร่ สาม สามเป็นเก้า เก้า สาม สามเป็นเก้าก็เก้าร้อย สี่ สี่ สิบหกก็พันหกนะครับ รวมกันก็เป็น square root สองพันห้านะครับ สองพันห้าก็คือ square root เท่าไหร่ ใช่ สองพันห้าไหมอ่ะใช่ สองพันห้าก็ก็ห้าสิบไง ห้า ห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าสิบก็ได้ สองพันห้า ก็เป็น อ่าไม่ใช่ square root ห้าสิบ ก็คือได้ ห้าสิบ ถอด square root ออกมาได้ ห้าสิบ นะครับ สรุปแล้วไอ้ตัวนี้คือ ห้าสิบ เราก็แทนค่าเข้าไป อันนี้คือเครื่องหมาย absolute นะ ก็คือไม่ต้องคิดเครื่องหมายลบ เราก็เอา ห้าสิบ ลบ สามสิบ ก็คือ ยี่สิบ เท่ากับ n คืออะไร n คือ สาม lambda เพราะฉะนั้น lambda หนึ่งคืออะไรครับ ยี่สิบ ส่วน สาม เห็นไหม ยี่สิบ ส่วน สาม นะครับ โอเค พอได้ lambda เสร็จปุ๊บ ก็เอาไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งนะครับ แทนในหนึ่ง v ของเราก็จะได้อะไรอะ f คือ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เห็นไหม ส่วน lambda อย่าลืมว่าไอ้ lambda นี่เป็นเซนติเมตรนะ เนี่ย ไอ้นี่เป็นเซนติเมตร เนี่ย เซนติเมตร แต่ไอ้หน่วย เอ่อ อะไรอะ ความถี่นะ เฮิร์ตซ์ โอเค อันนี้ก็หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ กรณีที่เขาให้เป็นเซนเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนมุมอะไรต่างๆ เพื่อความ safe อาจารย์แนะนำเลย ก็คือใส่หน่วยเข้าไปด้วยนะครับ ใส่หน่วยเข้าไปด้วย <coughs> ยี่สิบ <coughs> วิ อันนี้คือ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เฮิร์ตซ์นะก็คือรอบต่อวินาทีนะครับ คูณกับ อะไรอะ lambda ใช่ไหมคูณกับ lambda v กับ f f lambda lambda คือยี่สิบ เซนติเมตรส่วนสาม นะครับยี่สิบส่วนสามเซนติเมตรนั่นคือ lambda เพราะฉะนั้นคูณเข้าไปแล้วก็จะเป็นสี่สิบ สี่ร้อย ส่วนสามเซนติเมตรต่อวินาทีเพราะเฮิร์ตซ์คือหนึ่งต่อวินาทีโอเคไหม แล้วก็ หารเลยครับ เท่ากับเท่าไหร่ สี่ร้อยหารสามหารด้วยสาม ร้อยสามสามจุดสามสาม เซนติเมตรต่อ วินาทีนะครับ โอเคไหมหรือ หนึ่งจุดสามสาม นั่นแหละ หรือ หนึ่งจุดสามสาม เมตรต่อวินาที นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือคำตอบ โอเคไหมครับ ก็สำคัญคือเราต้องมีความรู้ในหัวนะครับข้อนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆสวัสดีครับ